โอ้กบอยู่ตัวไหนกบกบกบ
กบอยู่นี่ห้องกระปู
กบกบ
เคยได้กบเถิกหน้า
ได้ดอก
ปกติหลายกว่านี้ด้วยเนาะ
มันบ่ได้ กบมาตั้งแต่เกี่ยวข้าวใหม่
อืม
2-3 เดือนกระปู
ข้าวเขาเอาได้หลายที่หัวทางล่าง เขาเอามาพายในตรงหน้า
ใช่
แล้วมาพายเอาตอนเขาคุณจะถูกกระแบกแล้วคุณจะได้เงินเขาเป็น
เอ้ยกองก้นกองกอย
โอ้โอ้ได้แล้วนี่
อ่าน่ะ
โอ้บ่เลิกปานใดตัวละเนาะ คือเป็นน้ำหลุมเนาะ
เป็นบางหู โอ้ยใหญ่มึงนึงหันพระทินสอง หู แล้วแข้งจกมาถึง
หาหูยาก
ยามนี่ถือคือแพงกับปู ถือคือแพง
แข้งสี
แพงที่หนอยามนี่เนาะ
ยังว่ากระปูปีนี้ บ่ค่อยขายกระปูได้จังซี่ลอยตลอดเลยบ่มีกระปูสิขาย
ตะกี้ขายเท่าไหร่ซั่นตะกี้
แต่ก้อนนั้น
ขาย40
40 50
โอ้
ตอน40 50ได้มันคุดดอก
ไม่บ่แม่นมันสิดับแนวบ่เดี๋ยวนี้
ว้าย ปีนี้มีแต่ลอยบ่มีกระปูขายมีแต่สั่งบดคู่มือ สั่งคู่มือ
อืม
มันก็ปวดขุดตี
3 โล 24 โลรับเอาของเด็กหน่อยนำมันก็บ่พอขาย
อืม
ปีนี้
รับเด็กน้อยนี่ โอ้ จนว่ากระปูมี จักบ้านใดแต่บ้านใดมาขุดบ้านดูบ้านแดงบ้านจะขุด ว้ามาขุดหลายบ้านน้องบัวกระปูหลาย มีแต่บ้านอื่นมาขุด ตอนว่ามีบ้านอื่นมาขุดมันก็ว่า หมดไว้ดอกให้กู ไปจังสั่น มันมีขุดมันหมดแล้ว
หายที่ไง หายที่ไง
ใช่ครับ
มีหูไง
โอ้
มาขุดเอาดิ พุ่งเลยนี่
ผู้ใหญ่มันก็โตใหญ่
หูใหญ่ตัวใหญ่
โตน้อย
นี่มันให้ไปพุ่ง อันนี้ ถ้าเปิดเขาบ่ได้เปิดเฟื่องนะเขา เคลียร์เฟื่องซื่อๆ นี่หูหนึงก็พายนี่ นี่นี่มัน เขาได้วิวเป็นล้านละ คนเมืองแก้วคนสงสารคนขุดเลย
เพื่อสิได้อันใดเลยเนาะ กองก้นกองกอยตก
โอ้
โอ้ได้กบกบ
บ้ากบบ้า
เออ
เฮ้ยหมานไว้ก็น่าบอกแต่กบเลย
เอากระปูออกก่อน
โอ้กบอยู่ตัวไหนกบกบกบ
กบอยู่นี่ห้องกระปู
กบกบ
เคยได้กบเถิกหน้านี่ปีนี้กาย
ใช่เบิ้ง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 โอ้หันไหนยิ้มได้เบิ้ง นี่เอา
นี่กบน้อย
โอ้ ได้ฮอดกบบาดนี้
ยายได้กบง่าย
อืม
สองโตจำกันเลย บ่ขายดอกไปแกงครัวแล้ว มือก้อนนั่นก็ได้ตัวหนึงใหญ่เขาขายตัวเขาขออยากซื้อตัวหนึง40 บาทเอ้า
กบบ่
กบ อยากกินเพิ่นว่าขายคอยไปไหนเอาอยากกินก็เอาไป
นี่หูนึงนี่ตายนี่
ขายให้ พุดกระปูกินกบเป็นนั่น
เออปีนี้คุดกระปูกินกบจนว่าวิ่นเบิดบาท
ได้กู มือละ 3 โตมือละ
อืม
มือละ 4 โตมือละ6
2 โตมือละ
โต
4 โต
แม่ปีนี้
ปีนี้ได้กินกบจนเบื่อเลยสิ
ขุดกระปูได้กินกบ
เออ
เออกบง่ายเนาะ
มันอยู่นี่ เข้าสาขาหูกระปูกับไปข้อง่ายมัน ชั่ว ได้ง่ายกบตัวใหญ่ ทำง่ายตัวใหญ่อยู่ อยู่ในกระปูสิว่าใหญ่เด้อ
ทั้งกบทั้งกระปูเลย
โอ้ยเป็นรถเป็น
มาอีกลกให้สิ มันขุดยากสิแหละ
นี่พายหูนึงนี่
เออ
นี่ง่ายจริง
โอ้หลายอยู่ตัวนี่บ่ได้ไปใส่อยู่วนหม่องเก่าๆวนหม่องเก่าๆก็พออยู่
โอ้ยปวดยายบาดแต่หัวนอน ไปบอลปวดผูกหัวว่าไปแม่มันดอกไตว่าน้ำมันดีเห็น
บ่
มันหลายอยู่กับโผมันจะหูน้อยๆแถวน่ะ มันมีปูตัวใหญ่ เลยลงมาถึงวงจะผูกตา
หาอยู่แต่กินไม่ค่อยหาบ่ดีโอ้ยมันพอ
เอ๊ะคนอันนี้ดี
ไปไปเอาปีนางไปเรื่อยๆเนาะ
เอ๊ะ เอาไปลบว่าฉัน คนบ่สู้ก็ขุดบ่ได้กิน
ห่วยบ่ว่าแล้ว
ในบ้านก็ซื้อกินเอาได้เนาะนะ บ้านเฮือนไกลๆน่ะวันนั้นนี่พอมันขุดได้กิโลหนึงพอดีไม่ดุยาก ใครไม่ดุย
นี่เด้อผายผู้นึงนี่
อันบ่ได้ให้พ่อไปตลาดเด้อ บ้านใกล้ๆนี่ฮะซื้อกิน
มันบ่ฮู้ขุดบ่ได้
เขาว่ามันขุดเขาขุดบ่ได้เขาว่า
ขุดบ่พอบ่ได้แกง
ขุดกระปูพอได้แกง
หาฮู้ยากปีนี้แต่กระปูมันแพง
ได้เลิกกันเลิกว่าสั่น
นี่เด้อนี่นี่หูนึงนี่หูนึงนี่หูนึงที่กันนี่
เออ ไหน
นี่นี่งามนี่ นี่กบนี่ เดี๋ยวมันบอกนี่นี่ นี่อันนึงนี่อันนึง
กบอีกบ่
นั่นหูนึงนี่หูนึง